มาซอย หูหมู นี่ ซอยเลยจ้ะ ตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่มัก กินกับตำบักถั่ว โอ้ กรอบ โอ้ กล้องล่มกล้องล่ม <laughs> ตอนใหญ่เดี๋ยวเราจะตัดออก มันร้อน โอ้ย อีกตอนหนึ่ง <laughs> จนไหม อืม เรียบร้อยค่ะ นี่เดี๋ยวเราสิไปเอาอัน บัก อันนั้นมาตำ เราสิตำ เอาสากออก สากเพิ่นว่าเขียง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว
ไม่ปวดโทรทัศน์
อู้เฮ็ดมันจะใส่นี่ ฮะ
อิหยัง
เฮ็ดมันจะใส่นี่
นี่เฮ็ดก่อนบ่
บ่
นางลง
บ่มีบักนาว
บ่มีบักนาวบ่มีอยู่โรงเรียนก็ยังบ่มี
ฮะ
โรงเรียนก็ยังบ่มี สั่งซื้ออยู่บักนาว
โอ้นี่ดิ
เห็นเรามาอยู่บ่ ทำไม่ต้องแซ่
เมนูต่อไปคือตำบักถั่ว เปลี่ยนน้ำ ปาดบักถั่วลง บักถั่วเรา ปาดลงใส่ ตอนตอนนี้ตอนน้อยๆค่ะ ตำเข้ากัน กับหู หูหมู ฝนตก รินปอกแปกปอกแปกมาแล้ว สาก สากอยู่ไสวะ สากอยู่ไสอะ อ่ะใส่บักพริกลงนะคะทุกคนตะกร้าบักพริก บ่ใส่หลายดอก สามสี่ ใส่ห้าหน่วย ลงมาตำข้างล่างนะคะ มันดัง อันนี้ตำอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวหาแนวตั้งก่อน หาแนวตั้งไว้จ้ะเพราะว่า ครกสิขวม แล้วก็ แล้วก็ใส่นี่ลง เอาใส่นั้น เอาลงครกค่ะ เอาลงครก ตำบักถั่วสู่ แม่กับพ่อกินจ้ะ นี่ มา ตำบัดนี้ เดี๋ยวเด้อจ้ะ หาแนว ตำอันนี้ครกเราไว้ก่อน เพราะว่าครกเราสิขวม ป๊าด เพราะว่ามันฝงจ้ะ ฝนตก ตำให้แหลกแหลก ตำบักถั่วกินกับย่างหูหมู มันก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะ ผู้ใดมักเล็ก อั่น มุ่นมุ่นก็ตำ ให้มุ่นมุ่นเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมักแบบว่าเป็นตอน โอโลกะเหล ก็บ่ต้องตำมุ่น แล้วแต่ว่าผู้มัก มันอ้าวฝนตก ตำไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ตำให้มุ่นมุ่นมักแบบตำมุ่นมุ่นจ้ะ อิหยังตำต่อค่ะ ฝนตกเด้อบัดนี้พี่น้องมันสิบ่ค่อยได้ยินเดะ อ่ะเราสิปรุงค่ะบัดนี้
เมียนแล้วเมียนแล้ว
เอาบักเขือ เอาเหลือเอาหน่วยงามๆมาค่ะ
เมียนแล้ว
ปาดลงค่ะ ได้จักสองสามหน่วย
มองก็คือบ่เคย
ฝนตกแล้วจ้ะ ย้านไฟดับนำเด้บัดนี้ ถ้าฝนตกแล้วไฟสิดับโลด ลงไปแล้วก็ มะนาวจ้ะ โอ้ยเจ็บมือ แล้วก็บักนาวจ้ะ สองเพียง สามเพียงค่ะ ใส่สามเพียงนะจ๊ะ แล้วก็บีบ บีบ โอ้ย มะนาวบ่ค่อยมีน้ำเลย บีบลงไปค่ะ อู้แสบมือ แสบมือทุกคน บักนาวบ่ค่อยมีน้ำเลย เครื่องปรุงเรา ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ครึ่งช้อน น้ำตาลนิด น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ ฝนตกบ่ค่อยได้ยินเด้อจ้ะ น้ำปลาค่ะ เหยาะๆลงไป ตามด้วย ปลาแดกค่ะ เบิดขวดเลย อ่า ถึงเวลา ยั่วค่ะ พี่น้อง ครกมันบ่อยู่ขออนุญาตใส่ตีนหนีบนะคะ ครกมันครกมันอันนี้ <laughs> โอ้ยกล้องล่มพี่น้องกล้องล่ม เฮ้ย อย่าง
เดี๋ยวไฟดับเอ้า
เอาว่างไว้หันก่อน กล้องล่ม มันบ่อยู่มันดิ่นเดวเดวอยู่นี่ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะซิม วาย กระเด็นไกลจังเลย เดี๋ยวซิมก่อนนะจ๊ะ ซิม อืม พอแล้ว ใส่ไปได้อีกหน่อยนึง ปลาแดกเบิด โอเค ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จาน ขอจานหน่อยค่ะ เรียบร้อยนี่ค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน เดี๋ยวอาจจะมันขวมที่จะไม่ได้กินซ้ำ อืม โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความโคกความโคก เดี๋ยวผึ่งความเด้อ นี่ค่ะเทลงไปเลย อืม ขวดขวดลงค่ะ ตำบ่เผ็ดค่ะเพราะว่า พ่อกับแม่กินเผ็ดบ่ได้ นี่แต่เจ้าของก็กินบ่ได้คือกันค่ะกินเผ็ดบ่ได้คือกัน นี่ นี่ค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟนะคะกินกับ เอ่อ หูหมูย่างจ้ะนี่ไปค่ะไปกินข้าวนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝาก กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ